สวัสดีค่ะ ถ้ามีเสียงต้องขอโทษด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาทำสลาม
วันนี้เราจะมา สูตรสูตรสตรอเบอรี่อ่าเราก็จะเท
สูตรพุดดิ้งด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรา
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีกาวน้ำใส
มีกาน้ำใส น้ำยาทำสลาม
ช้อน น้ำยาทำสลามแล้วก็ภาชนะค่ะ เราก็จะเทกาวไปช้อนหนึ่งโอ้ยนี่นะ แล้วก็จะ
แล้วก็คน
ยังไม่คุ้นอ่ะติดกาวดิ
หนูขอคนดู
เดี๋ยว เราก็อ่ะคนไว้ก่อน เดี๋ยวพี่จะไหนมาคนดิ
มันเสื่อมหรือเปล่า
นี่นะคะคนให้เข้ากัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้องก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
เอ็มเคถือดิ
พี่
เอถือ ดู ดูอันนี้ด้วยห้ามดูหน้า นี่นะคะ
อุ๊ย
เคมาอยู่นี่ เคมาอยู่ตรงนี้ ดิวขยับไป
เราก็ได้สลามมาเลย
ยังไม่ได้ค่ะ
ก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเราก็คนอันนี้ด้วยค่ะ ก่อนใส่นะคะ ก็
ทำแบบนี้เลยไหมแนวนอนอ่ะ
เออแนวนอนเลย ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะใส่เอ่อกาวที
นี่นะคะ ก็อย่าลืมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ
กาว ที โอ เอ นะคะ ถ้ามันไม่สำเร็จ มีตัวสำรองค่ะ <laughs> อันนี้ก็น่าจะไม่สำเร็จด้วย
ไหน
เอาประมาณเล็กๆ ประมาณเท่านี้อู้ใส่ไป
ขอคนหน่อยดิ
นี่นะคะ กาว ที โอ เอ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไหนคนหน่อย
เริ่มกดตัวกันเป็นก้อนแล้ว
คนหน่อยดิ
คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค
นี่นะคะ เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว
แต่ถ้าง่ายสุดๆเลยนะคะ คือเทใส่ลงไปเลยค่ะ เทกาว ที โอ เอ ใส่ลงไป แล้วก็คนในนี้เลยนะคะ มันอาจจะมองไม่เห็น
แต่มันได้แบบนี้มาเนาะ
โห สนุกมากเลยนะคะ สนุกเกอร์มากเลยนะคะ
อ่ะดึงออกไปค่ะ
อืม
เออโหลดออกมา
นี่นะคะ ก็ได้สลามฟูแบบนี้
จากนั้นนะคะเราจะเอาอันนี้นะคะ ใส่ไว้ที่ไหนสักแห่งนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันไปทิ้งค่ะ เอาน้ำไปทิ้งเลย น้ำทิ้งด้านนอก Stop ก่อน stop เริ่ม นี่นะคะ เมื่อบีบน้ำเสร็จแล้วมันจะออกเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ เราก็จะ เทน้ำทิ้งเลยนะคะ แล้วก็
ใส่กาวอีกไหม
ใส่น้ำค่ะ
ใส่กาวดีกว่าไหม
ไม่เอาอะ ใส่น้ำนะคะ เพื่อเราจะทำการล้างผงซักฟอก ทำการล้างนะ ถ้ามันไม่ล้างมันจะแข็งเป๊ะเลย ล้างคือนี่ต้องจุ่มนะคะ แล้วก็ นี่อุปกรณ์มันมา คนอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มันล้างออกได้เร็วที่สุด เดี๋ยวเราไปดูตอนล้างเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็พอดีว่ามันแข็ง แล้วก็ใช้กาวเทลงไปปลื้ดเลยนะคะ เป็นช้อน สองช้อนมั้งคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน มันก็จะเริ่มหนืดกันแล้วนะคะ แล้วมันก็จะได้เยอะ
ไหนเขาขอคนไหนอยดี
ตอบดิ
นี่นะคะมันก็เริ่มติดติดกันแล้ว แล้วก็คนให้ทั่วเลย
อ่ะเดี๋ยวคุณเคจับก่อนนะคะ เคมองที่อันนี้อย่างเดียวนะคะ นี่นะ เจเป็นคนถ่าย
ฮะ
ข้าวพ่อเรียกแล้ว ลืมไลน์มาหา แกน มากินข้าวลูก
ใคร
หนูนั่นแหละ
ไปเรียกแต่ใคร
ได้อะไรกินอ่ะพ่อกับแม่ล่ะ
พ่อกับแม่อยู่บ้านตายศค่ะ
เฮ้ยหรือว่าอยู่คนเดียว
กำลังทำพลัง
อืมเดี๋ยวค่อยทำก็ทำเป็นแล้ว
อยากทำให้ดูนี่
ปะ ทำแล้ว
ไม่มีของชอบ
ก็คน อ่าเดี๋ยวก็มีประธานโทษนะคะ โอเค แล้วก็คน แล้วก็ อู้ดูสิคะ มันเป็นฝอยเป็นฝอยเลย ก็คือจะให้น้องคนนะคะ โอเค คนเลยค่ะ จุ่มค่ะ เอาไม้ไอติมจุ่มรอบนึงนะคะ อย่างนี้ค่ะ จุ่มแล้วก็คนนะคะ ขึ้นมามันก็จะเหนืดๆ แล้วก็จะมีน้ำ ก็คนต่อ จนกว่าจะเสร็จนะคะ
ชอบสิคะ คุณอุตส่าห์ซื้อให้ ทำไมไวท์จะไม่ชอบล่ะ
คนเลยค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ เพราะเราเทน้ำยาที่เราผสมในแก้วนี้นะ
คุณรู้จักกับ เอมี่มานานแล้วเหรอคะ
นี่ค่ะ ใส่ไปอีก ติดกันเป็นก้อนแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราคน โอเค จับถ้วยไว้
ว้า
นี่นะคะเริ่มได้แล้ว อันนี้นะคะทำสูตรพุดดิ้ง นะคะสไลม์สูตรพุดดิ้งของเรา ก็สำเร็จ เป็นสูตรพุดดิ้งฟูนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะ ถือไว้ก่อน เดี๋ยวจะออก YouTube นะคะ นี่ก็คน โอเค
น่าสงสารจังเลยนะคะ
อย่างนี้นะคะ โอ้โห ไม่ติด เอ้ย ไม่ค่อยติดมือนะ แต่มันยังไม่เข้ากันมาก มันก็จะไม่อันนั้นนะคะ อย่าแตะค่ะ เดี๋ยวมันเหนียว อาเช็ดผ้าก่อน นะคะ เดี๋ยว
เราก็ได้กล่อนโคตรใหญ่เลยนะคะ
คน ชิ้นใหญ่มาก แต่มันก็ยังเหนียวมืออยู่นะคะ คือมีวิธีใหม่ค่ะ จุ่มลงไปเลย คนด้วยนะคะ ดูดูพี่คนสิ ดูพี่คน โอเค หันมานี่ หันกล้องมา นะคะ เราก็ม้วนเอานะคะ แล้วก็จะได้เป็นก้อนอีกแล้ว อุ้ยใส่เข้าไป โอ้โห แข็งเวอร์ รู้สึกแข็งๆเลย
ไปอ่ะ
นิ่ม โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไปช้อนหนึ่งเลยนะคะ
คนแคร์คือ ภรรยาน้อยใช่ไหม
คนเลยค่ะ คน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 เด็กคนเลย อ่ะ
ผู้ชาย
เริ่มได้เดี๋ยวเราทำอันนี้ให้ดูนี่นะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ติดมือโอเค พอสลับไปสลับมา
ผีหลอกไม่น่ากลัวเท่าคนหลอก คุณคริสคะ เคยดูดวงบ้างหรือเปล่า ว่าถ้ายังจีกอไม่เลิก ระวังจะถูกผู้หญิงแทงตาย
ก็ออกเป็นฟลูๆแล้ว เดี๋ยวเราจัดพื้นที่ เล่นสไลม์ นี่ค่ะ เรามาจิ้มเล่น โอ้โห คือลืมบอกไปว่าเวลาเล่นต้องล้างมือก่อนเล่นนะคะ
แล้วเรา
ถ้าไม่ล้างมือก่อนเล่นมันจะตรีดมือ โอเค ต้องไปล้างมือก่อนเล่นนะคะ
อุ้ยอุ้ย จะตอบไปก่อนนะ
อืม
อุ้ย
นี่นะคะ สไลม์ของเรา เดี๋ยวเก็บพื้นที่ก่อน ไม่ติดมือเลยค่ะ อุ้ย ดูนะคะ ดูเราเป่าค่ะมองมา เป่าได้นะคะเราชอบสไลม์แบบนี้มาก
ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ไม่ได้ตั้งใจอ่ะตกใจทีไรมือมันไปเองอะค่ะ เจ็บมากหรือเปล่าคะ ถ้าเจ็บมาก เดี๋ยวจะให้ทีมงานพาไปส่งโรงพยาบาล
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันสองคนเลยค่ะ มานี่ มานั่งเลย นี่ค่ะ ยืดได้ยาวมาก
คุณผู้หญิงนี่ฉลาดที่สุดในจักรวาลเลยนะคะ เรามานอนในห้องพักอย่างเงี้ยสัตว์เต็มห้องไปหมดเลยยังไงผีมันก็ไม่กล้าเข้ามาหลอกเรา
เออ กล้าเข้ายัง
จิ้มได้ด้วยนะคะ ขอให้จิ้ม
หืมอย่าไปพูดถึงมันเลยค่ะ มันจะเป็นจะตายที่ไหนก็ช่างมันเถอะ ขอให้ผีหักคอมันให้ตายไปเลย พี่หนึ่งจะได้เป็นของน้อย
นี่นะมันก็ยังจะเกิดฟองอยู่
พอดี
ก็นวดไปเลยนะคะ
พวกฉันจะมาปฏิบัติธรรม
ก็กำ
ทำไม ทำไมคนอย่างพวกฉันจะมาปฏิบัติธรรมไม่ได้ฮะ มันเป็นยังไงเหรอ ทำไม
ปากคุณบอกว่าปฏิบัติธรรมอยู่เหรอครับ ได้ยินหัวผมซะละ
ก็ดูพูดเขาแต่ละคำสิ มันน่าไหมล่ะ คุณจะไปไหนก็ไปไป
มี
เดี๋ยวจะสวดมนต์
ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บาย